นิยายเรื่อง น่ารักนักต้องรักให้หมดหัวใจ เจ้านายจอมมึนกับเลขาฟ้าประทาน แต่งโดยม่านนทีให้เสียงโดยศิตนา EP ที่15ในตอนที่ชื่อว่า ตะลุยปารีสหารักแท้ อาทิตย์พูด อ่ะ ไม่เชื่อหรือไงว่าฉันน่ะอยู่ปารีสอ่ะเดี๋ยวฉันจะส่ง location นะอ่ะโอเคฉันส่งไปแล้วนะ เอมี่ส่ง location ให้อาทิตย์อีกครั้ง ฉันน่ะอยู่ปารีสที่มีหอเหล็กสูงๆน่ะสร้างเมื่อ100 กว่าปีก่อนไงใช้เหล็กหมื่นกว่าตันสร้างอ่ะแล้วก็สร้างโดย คุณกุสตาฟไอเฟลไง อ้าว เงียบไปเลย ช็อกไปเลยใช่ไหม <laughs> ทีนี้คุณเชื่อแล้วใช่ไหมว่าฉันน่ะอยู่ปารีสไม่ใช่อยู่ที่ลอนดอนหรือว่ามาดริดหรือว่าวอชิงตัน <laughs> แล้วเอมี่ก็หัวเราะ ก่อนที่เธอจะพูดต่ออีกว่า แต่แค่กุญแจดอกเดียวน่ะหาไม่ได้คุณก็ให้คนงานของคุณน่ะเจียผ่าเซฟออกเลยก็ได้นี่คุณพิมพ์ของคุณจะได้เอาเอกสารเนี่ยไปทำประโยชน์จนคุ้มค่าเลยอ่ะ นี่ก็ใกล้วันประมูลแล้วนี่ เอมี่พูดเชิงเย้ยหยันพิมพ์แกมบอกให้อาทิตย์รู้ว่าเธอไม่ไว้วางใจพิมพ์เท่าไหร่ คุณน่ะมีอคติกับพิมพ์มากไปนะครับผมอ่ะรู้จักพิมพ์ก่อนคุณอีกนะครับ อาทิตย์พยายามชวนเอมี่คุยเพื่อไม่ให้เธอวางสาย ใช่ คุณน่ะรู้จักกันมาก่อนเพียงเท่านี้นะคุณก็ไว้ใจคุณพิมพ์แล้วเหรอ แหมรู้สึกว่าเป็นเหตุผลที่หนักแน่นดีนะคุณ เอมี่พูดกระแนะกระแหน แล้วบรูซอะไรของคุณเนี่ย เขาน่าไว้ใจนักหรือไง คุณ ถึงกล้าพาเขาไปอยู่ที่ออฟฟิศของผมอ่ะ อาทิตย์พูดด้วยเสียงหอบเหมือนคนกำลังวิ่ง เรื่องนั้นน่ะฉันขอโทษคุณไปแล้วไง ฉันว่าคุณน่ะ น่าจะพักผ่อนบ้างนะ ดูคุณเหมือนจะออกกำลังกายอยู่หรือไงอ่ะหรือว่า คุณเพิ่งกลับจากออกกำลังกายกับคุณพิมพ์ เอมี่พูดเสียงแสดงความเสียดสี พูดอย่างนี้คุณ หึง ผมกับพิมพ์ใช่ไหม อาทิตย์พยายามพูดให้เสียงเรียบขึ้น ฉันน่ะไม่มีความสนใจในตัวคุณขนาดที่จะต้องมาหึงมาหวงคุณแบบนั้นหรอกค่ะ เอมี่ตอบกลับเพราะไม่คิดว่าจะตกหลุมเขาง่ายๆ แล้วฉันก็มีสมองนะฉลาดพอที่จะรู้ว่าจะไว้ใจใครไม่ไว้ใจใคร เอมี่วกกลับไปตอบเรื่องเดิมเพื่อที่เธอจะย้ำว่าเธอไม่ไว้วางใจพิมพ์ <sighs> คุณก็เพิ่งเจอกัน คุณยังกล้ามากับเขาถึงปารีสได้ยังไงล่ะ อาทิตย์พูดด้วยเสียงที่เหนื่อยหอบ ก็ฉันไม่ได้ใช้ทัศนคติแบบของคุณมาตัดสินคนนี่ แค่คุณรู้จักกันก่อนแหมดีไปหมดบรูซน่ะเขาเข้าใจความคิดของคนอื่นเขาใช้เหตุผลในการคิดไม่มั่วไม่แถแบบใครบางคนล่ะ แต่ เอ๊ะ คุณเชื่อแล้วสิว่าฉันน่ะอยู่ปารีส แล้วอย่างนี้ยังคิดจะตามฉันไหมล่ะ แต่คงไม่หรอกเนอะเพราะว่าฉันน่ะไม่ได้ชื่อพิมพ์นี่ เอมี่พูดสำเนียงเย้ยอาทิตย์ ใช่ ผมเชื่อว่าคุณน่ะอยู่ปารีสเพราะว่า ผม กำลัง มองคุณอยู่นี่ไง อาทิตย์พูดด้วยเสียงเหนื่อยหอบ เสียงหอบของอาทิตย์ฟังชัดเจนมากในความรู้สึกของเอมี่ เธอหันไปมองที่หน้าต่างห้องนอนของโรงแรมซึ่งเธอคิดว่าเธอได้ยินเสียงหอบนั้นแล้วเธอก็ถึงกับอ้าปากค้างเธอปล่อยโทรศัพท์มือถือที่กำลังพูดอยู่หล่นลงกับพื้น ภาพที่เธอเห็นต้องไม่เป็นความจริงเพราะนั่นคือนายอาทิตย์ที่ยืนอยู่ที่ระเบียงในมือถือมือถือผมดกดำของเขาขาวโพลนเพราะหิมะปากสั่นเพราะความหนาวอย่างเห็นได้ชัด อาทิตย์ คุณอาทิตย์คุณมาได้ไงอ่ะ ยังไม่ทันที่เอมี่จะพูดอะไรต่ออาทิตย์ก็ล้มลงเพราะความหนาวและความเหนื่อยที่ปีนไต่ขึ้นมาตามระเบียงจนถึงชั้น3ที่เธออยู่ เอมี่รีบลากอาทิตย์เข้ามาในห้องแล้วก็ลากเข้าไปที่เตาผิงขนาดใหญ่ คุณอาทิตย์ คุณอาทิตย์ คุณอาทิตย์ตื่นสิ ตื่น ตื่น เอมี่รีบเอาผ้าห่มห่มให้อาทิตย์ เพราะเขาตัวเปียกชุ่มด้วยหิมะ เธอรีบถอดเสื้อผ้าของอาทิตย์ออกแล้วเอาเสื้อคลุมนอนของโรงแรมใส่ให้เขาก่อนที่เขาจะตายเพราะปอดบวม นี่ นายอาทิตย์จะบ้าหรือไงเนี่ยปีนขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ อ๋อลืมไปอยู่เมืองไทยคุณก็ปีนตึก9ชั้น10ชั้นเป็นกิจวัตรประจำวันนี่ เอมี่พยายามเรียกชื่ออาทิตย์เพื่อไม่ให้เขาหลับ เพราะเธอเคยได้ยินว่าความหนาวจะทำให้คนช็อกได้ ไม่นานนักอาทิตย์ก็ลืมตาขึ้น ปากสั่นเครือแต่เขาก็พยายามพูดทันทีที่เห็นหน้าเอมี่ คุณเองเอมี่เอมี่ อาทิตย์พยายามพูดอย่างยากเย็นปากสั่นเครือเพราะความหนาว คุณอาทิตย์คุณมานี่ได้ไงอ่ะ เอมี่เอามือลูบที่หน้าและมือของอาทิตย์เพื่อให้เขาอบอุ่นขึ้น ก็ ผม ตาม location มาตามหาหัวใจของผมมาครับ ก่อนที่อาทิตย์จะพูดต่อก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงกริ่งที่ประตูห้อง เอมี่รีบวิ่งไปที่ประตูบรูซซึ่งอยู่ห้องข้างๆมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรม ที่เห็นคนปีนขึ้นมาจากกล้องวงจรปิด เจ้าหน้าที่ขอเข้ามาตรวจข้างในบรูซเข้ามาพร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และทุกคนก็เห็นอาทิตย์นั่งอยู่ที่โซฟาโดยมีผ้าห่มพันตัวอยู่ เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมอาทิตย์ทันทีบรูซซึ่งพอจะเดาสถานการณ์ได้จึงพยายามพูดขอร้องเจ้าหน้าที่ของโรงแรมโดยยอมออกตัวรับรองว่าอาทิตย์เป็นเพื่อนของเขาบรูซออกไปเจรจาส่วนตัวสักพักกับเจ้าหน้าที่ของโรงแรม อีกสักครู่หนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาขออภัยในความไม่สะดวก ซึ่งเอมี่และอาทิตย์ก็งงเหมือนกัน กับที่บรูซใช้วิธีใด ถึงช่วยแก้ไขสถานการณ์ได้ และตัวเขาก็ไม่ต้องถูกส่งให้ตำรวจฝรั่งเศสอีกด้วย เอาละ ผมจัดการให้คุณแล้วแต่ คุณต้องรีบจัดของกลับเมืองไทยด้วยไฟล์แรกนี้เลย ถ้าเขาจับได้ว่าคุณยังรีรอคุณอาทิตย์คุณจะต้องถูกจับฐานบุกรุกโรงแรม ทีนี้แล้วก็ คงไม่ต้องบอกนะครับว่า คุณจะเดือดร้อนจริงๆแน่ผม ทำได้เท่านี้ บรูซพูดด้วยความไม่เต็มใจนักกับการที่เขาต้องช่วยเหลืออาทิตย์คนที่ครั้งหนึ่งเพิ่งจะไล่เขาออกจากที่พักอย่างไม่ปราณี ขอบคุณมากค่ะพรุ่งนี้ฉันจะจัดการให้เขาไปแต่เช้าเลยค่ะ เอมี่พูดกำกับเพื่อให้แน่ใจว่าอาทิตย์จะไม่ก่อเรื่องเดือดร้อนให้กับบรูซ ผมไม่รู้ว่าคุณทำได้ยังไงนะบรูซแต่ผม ขอบคุณครับ อาทิตย์เสริม ถ้าไม่ใช่เพราะเอมี่ผมก็จะปล่อยให้คุณนอนในคุกนั่นแหละ คุณเลยบ้าได้ที่จริงๆเหมือนกันนะ เป็นผม ผมก็ทำแบบคุณนั่นแหละบรูซพูดพร้อมกับชะโงกหน้ามองที่ระเบียงตามทางที่อาทิตย์ปีนขึ้นมาแล้วชายหนุ่มสองคนก็มองหน้ากันด้วยความรู้สึกที่อยากจะแลกหมัดกันมากๆถ้าเอมี่ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นด้วย เอาละคืนนี้ นอนกันก่อนดึกละ นี่ คีย์การ์ดห้องผม คุณนอนที่ห้องผมก่อนนะคืนนี้ ส่วนผม จะนอนห้องนี้ กับนายอาทิตย์เองครับ Good night บรูซพูดพร้อมกับส่งคีย์การ์ดของเขาให้เอมี่ เมื่อเอมี่ปิดประตูห้องไปแล้ว คุณอาทิตย์ คืนนี้ คุณนอนนั่นผมนอนนี่บรูซพูดพร้อมกับชี้ไปที่โซฟา อ้าวทำไมผมต้องไปนอนที่โซฟาแล้วคุณนอนที่เตียงล่ะครับ อาทิตย์ทำหน้ามึนเดินไปที่เตียงเพราะเขาโกรธที่บรูซมาขัดจังหวะของเขากับเอมี่ แต่ว่าเขาก็ถูกบรูซเดินมาดักหน้าไม่ให้ไปถึงเตียง ก็อย่างที่คุณพูดนั่นล่ะครับผมเป็นคนจ่ายค่าห้องเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิทธิของผมบรูซพูดเหมือนกับที่อาทิตย์ไล่เขาและโอมออกจากออฟฟิศทันทีในคืนนั้น อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมต้องขอบคุณคุณละสิ ที่กรุณาเอื้อเฟื้อให้ผมอยู่ที่นี่ได้ทั้งคืนน่ะ อาทิตย์พูดกระแทก พร้อมกับทิ้งตัวลงบนที่นอน นายนี่ นายมันไม่รู้จักบุญคุณคนจริงๆนะ บรูซพูดแบบเหนื่อยหน่ายกับอารมณ์ของอาทิตย์ นายหมายถึงใครอ่ะ อาทิตย์ถามอย่างงง ขณะนอนอยู่บนที่นอน เอมี่ ผู้หญิงที่เต็มใจทำทุกอย่างเพื่อนาย แต่นายน่ะมันอ่อนแอ ยอมรับซะ ปล่อยเธอไป เธอไม่มีวันมีความสุขกับคนอ่อนแออย่างนายหรอก บรูซหันมาพูดกับอาทิตย์ แหม เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะ เก่งนี่ ไอ้ไก่อ่อนนะมันเล่าให้ฉันฟังเหมือนกันเรื่องที่นายมีนัดซื้อของอะไรกันน่ะ นายมันก็โจรในคราบผู้ดีอ่ะ นายนี่ก็ไม่มีอะไรดีกว่าฉันนักหรอก อาทิตย์โต้กลับ ชีวิตนายอ่ะมันสับสน นายอาทิตย์ นายไม่สามารถทำความฝันของเธอให้เป็นความจริง ในหัวนายอ่ะมันมีแต่เรื่องของตัวเอง เคยคิดถึงความรู้สึกของเธอบ้างไหม บรูซตอบกลับ เธอเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เธอเลือกของเธอเองได้ แค่เธอต้องให้เวลากับฉันเท่านั้นน่ะ อาทิตย์แถ แต่ว่าฉันอายจะทำให้เธอรู้ว่าเวลาของเธอมีค่า มีสิ่งที่เธอจะได้เห็นอีกมากมาย ไอจะพาเธอไปท่องรอบโลก จนกว่าเธอจะพบสิ่งที่เธอต้องการ บรูซพูดด้วยน้ำเสียงที่เชื่อมั่น นายคิดว่านายดีกว่าฉันตรงที่นายมีเงินอย่างเดียวเนี่ยนะ อาทิตย์ไม่ลดละ Yes ฉันไม่ได้ดีแค่มีเงินอย่างเดียวหรอกนะ แต่ฉันมีเวลา สองสิ่งเนี้ย you no ไม่มีทางให้เธอได้ เห็นไหม แค่นายออกนอกประเทศ นายมันก็ไร้น้ำยา บรูซชี้มือไปที่โซฟา นั่น คือที่สำหรับนาย ไอ้คนไร้น้ำยาไอ้คนอ่อนแอไอ้ขี้แพ้ไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความดีของคนอื่นคนเห็นแก่ตัวบรูซด่าอาทิตย์ซึ่งมันช่างเหมือนกับที่เอมี่เคยด่าเขาเสียเหลือเกิน พอได้แล้วพอได้แล้วแค่อย่างเดียวฉันก็แทบจะหมดแรงเดินแล้วนายไม่ต้องมาบรรยายสรรพคุณให้มันเยอะกว่านี้หรอกถ้าไม่อยากให้ฉันสลบอยู่บนเตียงเนี่ยนะ ฝรั่งอะไรวะปากตะไคร้ด่าได้ยาวเชียว อาทิตย์พูดพร้อมกับเดินส่ายหน้าไปนอนที่โซฟา ซึ่งในส่วนลึกแล้วเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธว่าบรูซพูดผิดได้สักข้อ เช้าวันรุ่งขึ้นอาทิตย์ตื่นขึ้นจากเสียง Morning Call ของทางโรงแรมเขาพบเสื้อโค้ทตัวใหญ่หนาแต่เก่ามากวางอยู่พร้อมกับข้อความบนกระดาษ ทางโรงแรมเขาจัดรถมาพาคุณไปที่สนามบินนะคะฉันขอให้บรูซน่ะเขาหาเสื้อที่ให้ความอบอุ่นกับคุณระหว่างทาง เขาต้องเดินไปซื้อของมือสองเพราะว่าร้านใหญ่นะปิดหมดแล้วและเสื้อคุณก็เปียกอยู่ด้วยกุญแจเซฟน่ะฉันใส่เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้ว อาทิตย์อ่านลายมือเอมี่ที่เขียนโน้ตไว้ อือหือ กลิ่นได้ใจเลยนี่ไปเอาเสื้อมาจากไหนเนี่ย อาทิตย์ก้มหน้าสูดกลิ่นอันสกปรกของเสื้อโค้ทที่บรูซเอาหามาให้ ปกติอาทิตย์จะเป็นคนที่ประณีตในการแต่งกายเขามักจะใส่เสื้อลินินสีขาวตัดเย็บอย่างดีกับกางเกงสแล็กสีดำรองเท้าเข้าชุดผมใส่เยลที่ไม่กระดิกเมื่อโดนลมเขาทนไม่ได้กับเสื้อที่สกปรกเหม็นสาบเขาจับเสื้อนั้นโยนลงถังขยะ แต่แล้ว เมื่อเขาเปิดประตูโรงแรมสายลมหนาวเย็นมากกระทบที่ใบหน้า จนปากคอเขาสั่นแทบไม่รู้ตัว อาทิตย์ จึงจำใจต้องหยิบเสื้อขึ้นมาจากถังขยะอีกครั้ง เขารีบก้มหน้าเดินตามเจ้าหน้าที่ของโรงแรมไปขึ้นรถ ราวกับว่าเขาคือคนไร้บ้านที่ถูกตำรวจจับไปโรงพัก เขาไม่กล้าสบตากับนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมา เขาได้แต่ก้มหน้าด้วยความอับอาย นายแน่มากนะบรูซ คอยดูเหอะฉันจะเอานายคืนบ้างแหละ อาทิตย์ขบกรามกรอดระหว่างเดินไปที่รถ ระหว่างนั้นขณะที่เขากำลังรอเครื่องออก เขาก็ล้วงลงไปในกระเป๋าเสื้อ เอมี่ ยังไงคุณก็ยังคิดถึงผมอยู่ดี อาทิตย์ได้แต่ยิ้ม ขณะที่เขาหยิบขนมกรอบฟูๆขึ้นมาจากกระเป๋าเสื้อ ซึ่งถ้าเขาทิ้งเจ้าเสื้อตัวนี้เอาไว้ซะตั้งแต่หน้าโรงแรม เขาก็คงจะไม่ได้เจอโมเมนต์แบบนี้อย่างแน่นอน เอมี่ ผมจะเสียคุณไปกับไอ้ฝรั่งนั่นแล้วจริงเหรอ ที่รักของผม เขารำพึงขณะมองหิมะที่เริ่มซา คนเริ่มออกเดินไปมา